หลังจากที่พวกเราเฝ้ารอคอยกันมาอย่างยาวนานนะครับในที่สุด Yamaha ก็ได้มีการแนะนำรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่เข้าสู่ตลาด นั่นก็คือรุ่น M-SLAZ 150 รถสปอร์ต naked หรือสปอร์ตเปลือยรุ่นใหม่ รูปแบบดีไซน์ สวยล้ำ ทันสมัย องศาใหม่ของความเร้าใจ ที่หลายคนเฝ้ารอคอยอยู่ในขณะนี้ นี่คือรูปแบบมอเตอร์ไซค์สปอร์ต naked นะครับที่ถือว่ามีความแตกต่างอย่างสิ้นเชิงจากอดีตที่ผ่านมาของ Yamaha โดดเด่นด้วยดีไซน์ที่เป็นแบบสปอร์ตเปลือยล้ำยุค สังเกตดูเห็นนะครับว่าปีกครอบถังน้ำมันนั้นมีความแหลมคมโฉบเฉี่ยว รับกับชุดไฟหน้าแบบ LED 3 ดวง ช่วงท้ายนะครับก็มีความเชิดสูง นี่คือรูปแบบดีไซน์ของสปอร์ต naked ที่หลายคนนั้นเฝ้ารอคอยมายาวนาน และวันนี้ Yamaha ก็ได้สนองตอบความต้องการตรงนี้อย่างชัดเจน คุณผู้ชมลองสังเกตดูก็จะเห็นนะครับว่าช่วงท้ายของตัวรถนั้นนะครับมีขนาดที่สั้นมาก ความยาวของท้ายรถนั้นยาวเพียงแค่ความยาวของสวิงอาร์มเท่านั้นเอง นี่เป็นรูปแบบดีไซน์ของ Sport Naked ที่มีความกระชับ โดดเด่น ให้ทุกท่านการขับขี่ที่มีความเท่ในแบบของ Sport Naked ยุคใหม่อย่างแท้จริงครับ ตำแหน่งท่านั่งของ M-SLAZ นั้นนะครับกระชับด้วย handlebar ทรงสูงและกว้าง ควบคุมง่ายเบาสบาย ขับขี่ในเขตเมืองได้อย่างคล่องตัว คันเร่งแบบ 2 สายนะครับและก็สวิตช์แฮนด์แบบ MT Series ชุดเรือนไมล์นะครับเป็นแบบ Full Negative LCD มีแสง backlight นะครับให้ความโดดเด่นสวยงาม เห็นชัดเจนในช่วงเวลากลางวัน นี่คือเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดของชุดเรือนไมล์ Yamaha ที่ต้องบอกว่ามีความโดดเด่นเป็นอย่างยิ่ง สังเกตดูในช่วงท้ายรถนะครับจะมีความสั้นนะครับที่ถือว่าแตกต่างจากรถมอเตอร์ไซค์ทั่วๆไป ชุดไฟท้าย LED ไฟเลี้ยวนะครับยื่นออกมาและบังโคลนหลังที่โดดเด่น ชุด Undercowling นะครับออกแบบรับกับช่วงบนได้อย่างลงตัว ขณะที่เครื่องยนต์นั้นเป็นแบบ 150 cc Single Overhead Camshaft 4 วาล์วมีหม้อน้ำระบายความร้อน ให้พลังแรงม้าสูงสุดนะครับอยู่ที่ประมาณ 18 แรงม้า upside down หน้านะครับเป็นจุดขายสำคัญรุ่นนี้ ขนาดแกนโช้คอัพอยู่ที่ 37 มิลลิเมตรพร้อมด้วยสวิงอาร์มหลังแบบอลูมิเนียมทรงสามเหลี่ยม นี่คือจุดขายสำคัญนะครับที่โดดเด่นของ Yamaha ตั้งแต่รุ่น R15 แล้ว นอกจากนี้นะครับชุดไฟหน้าของ M-SLAZ ก็เป็นแบบ LED 3 ดวงนะครับที่ถือว่ามีความโดดเด่น ให้ความคมเข้มเร้าใจ ให้แสงสว่างยามค่ำคืนนะครับที่สว่างจ้ามากกว่าแสงปกติทั่วๆไปครับ Yamaha ประกาศราคาที่งาน Motor Expo 2015 นี้ ด้วยราคา 89,500 บาท นี่คือราคาช่วงแนะนำนะครับที่มาพร้อมกับข้อเสนอสุดพิเศษ รับฟรีกระเป๋า M-SLAZ Bag มูลค่า 5,000 บาทครับ มีสีสีให้เลือกนะครับก็คือสีน้ำเงิน สีเทา สีแดง และก็สีดำครับ นี่คือสีสีใหม่ล่าสุดของ M-SLAZ รถสปอร์ต naked ยุคใหม่ของเมืองไทย เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปติดตามกันให้ดีๆครับ